ขอเชิญลูกหลานปู่พญานาค ร่วมสร้างพญาวิรูปักโขนาคราชผู้เป็นใหญ่แก่นาคทั้งปวง และนางนพเกศนาคินีสุทธิเทวี สูง 5 เมตร ยาว 60 เมตร เกี้ยวทรัพย์ กองบุญละ 19 บาท หรือตามกำลังศรัทธา ติดต่อสอบถามได้ที่วัดพระนอนแม่ปูคา ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ หรือโทรศัพท์ 093-130-3384 เจ้าอาวาส หรือบัญชีธนาคารออมสิน เลขที่ 0200-7222-8446 ชื่อบัญชีวัดพระป้าน วงเล็บพระนอนแม่ปูคา อานิสงส์ในการสร้างพญานาค 1. มีทรัพย์ดั่งพญาวิรูปักโขนาคราช 2. มีอายุยืนยาว 3. มีโภคทรัพย์สมบัติ 4. มีบริวารมาก 5. เป็นที่รักของคนและเทวดาทั้งหลาย